กุ้งจ่อมแปลงร่าง สร้างอนาคต Softpower ไทย บุรีรัมย์เป็นต้นกำเนิดภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้าน ที่พัฒนาจนมาเป็นของฝากขึ้นชื่อ แห่งอำเภอประโคนชัย อย่างกุ้งจ่อม ที่วันนี้พูลทรัพย์เทพนคร ประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์และประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หมู่เฮาเฮ็ดเกษตร ได้จับแปลงร่างเป็นผลิตภัณฑ์สร้าง Softpower ไทย ผ่านความคิดสร้างสรรค์ของนักธุรกิจสตรีรุ่นใหม่
ก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์กุ้งจ่อมในแบรนด์ของเสดิร์ดของเรานะคะเกิดขึ้นจากการที่เราพัฒนาขึ้นมาโดยที่เราตั้งวิสาหกิจชุมชน เราก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะเราน่าจะช่วยกันพัฒนาอะไรที่เป็น product ของบุรีรัมย์เพราะเราเป็นคนบุรีรัมย์อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วในเรื่องของอาหารพื้นถิ่นของกุ้งจ่อมเนี่ยซึ่งมันดังอยู่แล้วที่อำเภอประโคนชัยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาต่อยอด โดยที่เรามีความเชื่อว่า ธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยคือเราไม่ควรทำทั้งหมด ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราควรที่จะให้ชุมชนเขาทำด้วยเพราะเขามีความชำนาญด้านในเรื่องของการผลิตอยู่แล้วเพราะเป็นอาหารของชุมชนของพื้นถิ่นผลิตให้เราแล้วนะคะเขาหมักกุ้งทำอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยเราก็ซื้อจากชุมชนมาเลยค่ะ 100% เลยค่ะ เอามาหมักต่อมาทำต่อในสูตรลับเฉพาะของเราโดยที่เราไม่ใส่สารกันบูดใดๆ
คุณต่ายเล็งเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาชาวบุรีรัมย์ในการผลิตกุ้งจ่อม แต่ต้องการขยายฐานผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ จึงตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชื่อว่า หมู่เฮาเฮ็ดเกษตร รับซื้อกุ้งจ่อมจากชาวบ้าน แล้วนำมาหมักเพิ่มด้วยสูตรพิเศษเป็นเวลา 1 เดือน เพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อมและคงคุณภาพ จากนั้นนำไปผัดใส่เครื่องเทศไทย ก่อนจะแต่งตัวใหม่ให้กุ้งจ่อม ด้วยการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้โดดเด่น ไม่เพียงเท่านั้น กุ้งจ่อมสะเดิดยังถูกนำไปฉายรังสีด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียและสิ่งปนเปื้อน ก่อนจะวางจำหน่ายในตลาดของฝากพรีเมียม ภายใต้แบรนด์ กุ้งจ่อมสะเดิด ซึ่งได้รับการยกย่องและรางวัลมากมาย เช่น รางวัลสุดยอดโอท็อป ปี 2567 และถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์
อะไรที่มันสามารถถ่ายทอดแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้เกิดตลาดอย่างกว้างขวางอย่างกุ้งจ่อมอย่างที่บอกคือมันดังอยู่แล้วแต่เราแค่หยิบยกปัดฝุ่นขึ้นมาหรือใส่นวัตกรรมที่ ผู้บริโภคทานแล้วสะอาดปลอดภัยแล้วสามารถ go inter ได้มันก็จะเป็น Softpower ในเรื่องของการมีความภาคภูมิใจในความเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่ง คนในจังหวัดบุรีรัมย์หรือคนภาคอีสานนะคะซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศก็รู้จักกุ้งจ่อมอยู่แล้วหรือรู้จักอาหารอีสานนะคะก็เลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นแรงผลักดันหรือแรงเขาเรียกการทำการตลาดสร้างการรับรู้ได้ดีแล้วก็ได้เร็วขึ้นค่ะ
กุ้งจ่อมสะเดิดได้สะท้อนภาพการใช้ทุนทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นมาต่อยอด พัฒนาผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น กุ้งจ่อมแบบดั้งเดิม กุ้งจ่อมผัด และล่าสุดมีน้ำปลาหวานกุ้งจ่อม ที่ทานคู่กับแครกเกอร์ได้อย่างลงตัว ซึ่งไม่เพียงทำให้ผู้บริโภครับรสชาติใหม่ แต่ยังช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วย วันนี้กุ้งจ่อมสะเดิดไม่ได้เป็นเพียงอาหารพื้นบ้านอีกต่อไป แต่กลายเป็น Softpower ไทยที่สามารถสื่อสารวัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ไปสู่เวทีสากล และยังเป็นต้นแบบของการต่อยอดภูมิปัญญาชุมชน ให้เกิดมูลค่าเชิงพาณิชย์ พิมพกาอุ้ยรำ สวท.บุรีรัมย์ รายงาน